สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือผู้ที่ผูกลัคนาและเป็นราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นคนที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Three of Pentacles Queen of Cups Page of Swords The Sun Five of Swords Two of Pentacles Nine of Pentacles Ace of Cups Six of Pentacles และใบสุดท้ายของคุณคือ Six of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จค่ะ มีโอกาสมีชื่อเสียงมากขึ้น มีโอกาสที่ได้รับข่าวดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องของอีโก้ แล้วก็การหมุนจัดการเรื่องของเวลาให้ดีนะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้คุณทำงานอย่างเสียสละนะคะ คุณเหมือนจะให้มากกว่าที่จะได้รับค่ะ คุณเหมือนลงทุนอะไรก่อนหน้านี้มาไว้ค่อนข้างเยอะ แต่ผลที่ได้รับเนี่ยก่อนหน้านี้มันอาจจะยังไม่ออกมาเนาะ ตัวของ Ace of Cups ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้มีโอกาสมีได้รับข่าวดีนะคะ มีข่าวสารที่ดีเกิดขึ้น ใครรอคอยงานใหม่ ธุรกิจอะไรใหม่ๆ มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ตัวของ Nine of Pentacles นะคะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณจะมีโอกาสที่จะเห็นโอกาสในการทำเงินมากขึ้นนะคะ มีโอกาสในการค้าขายนะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาค่ะ งานการ Presentation ต่างๆ หรือว่างานที่มีการ Present งานนะคะ นำเสนอผลงานต่างๆ เดือนนี้จะมีความโดดเด่นนะคะ การที่แบบนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ จะทำให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ Queen of Cups ขึ้นมานะคะ มีผู้ใหญ่คอยหนุนนำ คอย support สนับสนุน หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นเจ้านายที่เป็นสาย support ค่ะ Queen of Cups ในแง่ที่ดีนะคะ ถ้าตัวคุณเป็นเจ้านายเนี่ย คือคุณจะเป็นคนที่ปกป้องคอยดูแล คอยที่แบบช่วยเหลือประคองทุกคนเลยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือการที่เราอะดูแลเขาเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องมี limit ต้องให้เขาเติบโตด้วยเนาะ Five of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทีมงานนะคะ บางทีอะทีมไม่ค่อยเป็นทีม หรือว่าค่อนข้างที่แบบว่าคนออกไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีใครเข้ามา หรือในบางกรณีนะคะ ทีมไม่ให้ความร่วมมือกับคุณค่ะ แต่ Three of Pentacles ขึ้นมาตัวคุณเองก็ยังมี connection นะคะ ยังมีโอกาสในการสื่อสาร มีโอกาสที่จะหาทีมที่มา support ได้ งานมันอาจจะล้นมือนิดนึงนะคะ Two of Pentacles มันเหมือนแบบต้องแบ่งบริหารจัดการเรื่องของเวลาให้ดีนะคะ Page of Swords ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณทำค่ะ คุณเองอาจจะยังเป็นมือใหม่ในเรื่องนี้ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามา ขอให้ลองหาทีมงานดูเนาะ แล้วก็บริหารจัดการเรื่องของเวลาให้ดีค่ะ ระวังเรื่องของอีโก้ ระวังเรื่องการบริหารจัดการเวลาไว้เนาะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะคะ The Sun แล้วก็ Six of Wands เป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมองว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ขอให้ ตั้งใจอดทนพยายามเนาะ เพราะว่าความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลเลย The Sun ขึ้นมาค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะมีโอกาสในการเคลียร์นะคะ มีโอกาสที่แบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตัวคุณจะมีภาวะที่มีชื่อเสียงมากขึ้น ประสบความสำเร็จมีความโดดเด่นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราเติบโตไปมากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องระวังเรื่องของอีโก้นะคะ อย่าทำตัวแบบ no สน no care เนาะ เพราะว่าในในการที่เราทำผ่านปีชื่อเสียงขึ้นมาได้ค่ะ มันมีทีมงานที่คอย support มีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ support เราอยู่นะคะ ในวันที่เราได้รับผลดี ได้รับมีชื่อเสียงมากขึ้น ก็อย่าลืมคนพวกนั้นนะคะ การที่เราอะค่ะความคิดเห็นของเราไม่ตรงกับคนอื่น มันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าต้องใช้วิธีการสื่อสารที่ถูกต้อง Page of Swords ขึ้นมาเนี่ยคำพูดของเรานะคะ มันอาจจะไปบาดใจคนอื่นได้ หรือว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ เราคิดว่าเราเก่งเราฉลาดแล้วอะค่ะ แต่มองในมองในมุมที่ถูกต้องแล้วอะค่ะ ตัวคุณยังเป็นอยู่ในภาวะที่ยังเป็นเด็ก สิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันจะดีกว่านี้ได้ ถ้าคุณมีทีมงานที่ดี ฉะนั้นพยายามปรึกษาหารือกัน แล้วก็ลองรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ มันก็จะทำให้คุณได้ get idea บางทีอะค่ะ คนที่มองมุมต่างกับเราเนี่ยอาจจะทำให้เราส่งเสริมเราให้แบบมีประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ตันอยากให้บริหารจัดการเรื่องเวลาให้ดี แล้วก็ระวังเรื่องของการสื่อสาร ระวังเรื่องทีมงานไว้นิดนึงนะคะ ในส่วนของเอ่อการเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ มันเหมือนได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่ การเงินยังมีการหมุนนะคะ มีมีเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่ ลักษณะของการเงินเนี่ยมันเหมือนกับเราลงทุนไปก่อนในช่วงแรกอะมันเหมือนผลลัพธ์มันยังไม่ออกสักเท่าไหร่ แต่เดือนนี้ค่ะก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่ามันมีอะไรที่ชุ่มชื่นหัวใจ คุณเองอาจจะมีโอกาสในการร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าหา investor ต่างๆเข้ามาได้นะคะ Five of Swords ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ คนที่เคยรับปากว่าจะช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินก็อาจจะหลีกเลี่ยงหนีหน้าไปนะคะ หรือคนที่แบบเคยบอกว่าจะร่วมหุ้นลงทุนกันบางคนเนี่ยอาจจะถอนตัวไปนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยก็อยากให้ลองบริหารจัดการเงินดีๆ Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกให้เข้าซ้ายจ่ายขวาเนาะตัวของ Page of Swords ขึ้นมาค่ะ การบริหารเงินของคุณเนี่ยคุณมีความเก่งความฉลาดค่ะ แต่บางทีคุณอาจจะยังขาดความเฉลียว ลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็หรือว่าคุณแม่เนาะหรือว่าคนที่ใจเย็นๆผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็จะให้guideline แนวทางที่ดีสำหรับเรานะคะ การทำงานของเราอะค่ะตัวคุณมีความโดดเด่นมีความชัดเจนอยู่ แต่ว่าถ้ามันจะดีกว่านี้ได้ค่ะ ถ้าคุณลองปรึกษาหารือกับทีมงานดูหรือว่าหาที่ปรึกษาที่ดีได้นะคะ The Sun แล้วก็ Six of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงชื่อเสียงที่มากขึ้น การเงินที่มีความโดดเด่น แล้วก็ความอดทนพยายามของเรามันจะออกดอกออกผลนะคะ การเงินตันมองว่าเดือนนี้ออกมาดีค่ะ แต่ก็ต้องระวังค่าใช้จ่าย ระวังเรื่องของการที่คนรับเงินไปแล้วไม่ทำงานให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความใจดีของเรานะคะ เอ็นดูเขาได้ อย่าให้เอ็นเราขาดค่ะ เข้ามาดีต้องรู้จักการบริหารจัดการเงินให้มันงอกเงยด้วยนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ เดือนนี้คนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคู่นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็นคนธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ คนธาตุน้ำกรกฎมีพิจิก ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็มีโอกาสหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้ค่ะ แต่ดูตัวคุณนะคะ มีคนแนะนำให้รู้จักกันนะ แต่ว่าอาจจะ no สน no care หรือว่าเข้ามาก็ยังลังเลไม่มั่นใจว่าจะคบดีไม่คบดีนะคะ แต่ตามมองว่าสิ่งที่เข้ามาค่ะ มันเป็นมิตรภาพดีๆ ถ้าอย่างน้อยที่สุดเนาะ รับมาเป็นเพื่อนกันไปก่อน หรือว่าลองพูดลองคุยเป็นคนคุยกันไปก่อน ก็มีโอกาสที่พัฒนาได้ในที่สุดนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ Six of Pentacles แล้วก็ Ace of Cups ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการให้อภัย มีโอกาสหยิบยื่นความรักให้แก่กันนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีประเด็นปัญหากันค่ะ ขอให้เห็นคุณค่าของกันและกัน แต่มองว่าชาวราศีตุลเนี่ยความรักมันยังไปต่อนะคะ แต่ว่าอยากให้เห็นคุณค่าเติมคุณค่าของกันและกันเนาะ ตัวของ Five of Swords ขึ้นมานะคะ เป็นภาวะที่เอาเราเองอาจจะใช้อีโก้หรือว่าเราเองอาจจะรู้สึกว่าไม่มีเขาจริงๆเราก็อยู่ได้ แต่ตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะจะมีคนที่มาเป็นกาวใจนะคะ เป็นคนที่มาเป็นแบบพ่อสื่อแม่ชัก หรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่ามาประสานประโยชน์ให้กับคุณค่ะ วันนี้คุณเองอาจจะไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนาะว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่เมื่อมีคนมาพูดนะคะให้เนาะหรือว่าตัวคุณนะคะกลับไปคิดดีๆค่ะ คุณจะเห็นว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้ว และเห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ ให้อภัยกันนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีได้ Queen of Cups ค่ะ ขอให้มอบความรักความอ่อนโยนนะคะ Page of Swords ที่ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าปัญหาที่เราเจอวันนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่หยุ่มหยิมคำพูดทำตัวเป็นเด็ก หรือว่าการที่แบบเราทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่พอมันสะสมมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะ มอบความรักให้แก่กัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ แต่มองว่าปรับจูนเข้าหากันได้ Sun แล้วก็ Six of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าความรักยังไปต่อได้ค่ะ ใครรอคอยการมีลูกมีบุตรเดือนนี้มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ จริงๆเนี่ย The Sun กับ Six of Wands ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสในการมั่นหมายแต่งงานด้วยซ้ำไปนะคะ ขอให้ปรับให้จูนกันนะคะ บางคนเนี่ยจะแต่งงานแต่ทะเลาะกันก็มีนะ ฉะนั้นนะพยายามหันหน้าเข้ามาหากันนะคะ ปรับจูนหรือหาคนที่แบบเป็นคนประสานให้นะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้นะสำหรับตาลตาลมองว่าสำคัญคือเราต้องเห็นเป้าหมายเนาะ เป้าหมายปลายทางของเรายังมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ ฉะนั้นนะพยายามที่ปรับจูนเข้าหากันค่ะ เห็นคุณค่าของกันและกัน แล้วก็เติมความหวานให้กันและกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะ ไม่ใช่ไปหาเรื่องทะเลาะกันนะ ในด้านของสุขภาพเดือนนี้นะคะ ดูคุณจะขาดการดูแลเอาใจใส่ตัวเองไปบ้างนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองไปเช็คสุขภาพร่างกายของตัวเองตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ปรับ balance ของร่างกาย เวลากินเวลานอนนะคะ ทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ ดูแลในเรื่องของช่องท้องนะคะ เรื่องของสุขภาวะทางเพศของผู้หญิง ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณนะคะ ปรับจูนเรื่องของ balance ของร่างกาย เวลากิน เวลานอน เวลาอยู่ของเรานะคะ ว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวราศีตุลค่ะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคทาน การบริจาคอาหารและเครื่องดื่มนะคะ การบริจาคอะไรต่างๆเนี่ยให้แม่และเด็กมูลนิธิที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ บริจาคเงินให้กับคนที่ยากไร้หรือว่ามีการติดขัดขัดสนนะคะ ก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับเรานะคะ บริจาคเรื่องของแสงสว่างต่างๆนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับชาวราศีตุลได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ